คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ออกลูกนะครับไม่รู้ว่าแท้งลูกหรือเปล่านะครับผม มันกำลังเลียลูกมันอยู่ครับผม มันเลียให้มันเลียน้ำคำ
เนี่ยมันขำมัน
เลียน้ำคำลูกมันตายไปละเฮ้
มันบ่เลียดอกตัวน้อยปะเนี่ยหาง
เนาะ ตัวน้อยปะเนี่ย เสือมันกินน้องแม่ไปเลยเดี๋ยวไหนมันบ่
ไม่น้องไม่เนืองหรอกนี่ละ
มีโตจ้ะ มันเจ็บพอดีรอบเนี่ย มันกินลกมันอยู่เดี๋ยวนี้ ปกติแมวมันที่คอลูกมันที่หนีเลยหมายถึงว่ามันที่ไปรีมึงเงียบๆคอดผู้เดียวนี่แมง
อันนี้มันตัวน้อยเนาะ
มันแทงเนี่ยกูว่า
มันแทงดู
มันก็นอนอยู่เนี่ยกูแล้วเอาตีนเคี้ยกูเลยว่าเอ้าคือมีเลือดอยู่ดากมันวะ นะ กูคือที่ประเห็นมันแทงตัว <laughs>
ตัวแดงๆอยู่เลย
เนาะตายเลยเนาะ
ตายแล้วเนาะเลียตี
เดี๋ยวไงเนี่ยเอาเลยบ่เนี่ย
โอ้ดูเบิ่งมันก่อนตัว
แต่ปกติแมวบ่มีตัวเดียวเนี่ย นี่เฮ้ยเฮ้ย
นี่นั่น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 
เฮ้ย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 อันนั้นมันน่ะ
เออ
ยังไง
แต่วันนี้
เอาไปไปไปลูกไปเอาถุงมาเอาแม่ มาค้าง กูจับมันไว้เนี่ย ถอดถุงมือเอาถุงมาเอาตายแล้วล่ะกูว่า
บ่เหลือดอก
เอาถุงมาห่อเอาแล้วก็จะไปใส่ตู้เย็นก็ไปใส่ กูว่าอายุทอมันก็เป็นปุงปุงว่ะ รอบนี้นี่เอาไปย่างเนี่ยมันยังสิได้แห้งเร็วๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะลองมาทดสอบดูนะครับว่า ลูกกอกแมวของผมที่ผมมีอยู่เนี่ย จะขลังแค่ไหนนะครับผมนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าอาชีพผมนั้นเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับผม เป็นพ่อค้าออนไลน์ผมจะลองมาขอโชคขอลาภลูกกอกแมวผมดูครับว่า ผมจะขอลูกค้าเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงผมมาทำพิธีขอกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ผมจะขอแล้วจะได้ดังตามที่ผมปรารถนาหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลย นี่นะครับกอกแมวของอาหยีนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีลูกกอกที่ผมทำกรอบใส่นะครับผมแล้วก็จะมีน้องแมวนะครับน้องแมวที่ทำกรอบใส่นะครับ แล้วก็จะมี น้ำสะอาด1แก้วนะครับ สิ่งที่จะเตรียมบูชานะครับน้ำสะอาด1แก้ว มีอาหารของน้องแมวนะครับผมซึ่งน้องแมวของผมนั้นชื่อมหารวยนะครับผมวันนี้ผมก็จะเตรียมปลาทูให้กับน้องมหารวยนะครับผมนะครับ แล้วก็เตรียมที่ปักธูปนะครับผมใช้ธูป5ดอกนะครับในการทำพิธีนะครับเดี๋ยวยังไงผมมา สวดคาถา กันเลยนะครับผม ครับผมก็เตรียมธูป5ดอกแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็ มาจุดไฟทำพิธีกันเลยนะครับวันนี้ ว่าจะขอโชคขอลาภขอลูกค้าเรียกทรัพย์ดูสิครับผมนะครับดูความขลังของลูกกรอกแมวนะครับผม นะครับอันนี้ก็มีอาชีพเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับผมนะครับ ครับใช้ธูป5ดอกนะครับผม ธูป5ดอกในการขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวมาท่องคาถากันเลยนะครับผม นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมา มะอะอุมานิมามา มารักเรามาหาเรามาซื้อของเรา มาสิมา มะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมา มะอะอุมานิมามา มารักเรามาหาเรามาซื้อของเรามาสิมา มะอะอุมานิมามามารักเรามาหาเรามาซื้อของเรามาสิมา มะอะอุมานิมามามารักเรามาหาเรามาซื้อของเรามาสิมา มะอะอุมานิมามา มารักเรามาหาเรา มาซื้อของเรามาสิมา มะอะอุมานิมามามารักเรามาหาเรามาซื้อของเรามาสิมา มะอะอุมานิมามา มาหาเรามารักเรามาซื้อของเรามาสิมานะครับก็ท่องคาถา9จบนะครับท่องนะโม3จบเสร็จแล้วก็ท่องคาถา มะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมา9จบนะครับผมนี่ก็เสร็จพิธีแล้วครับเดี๋ยวก็รอให้ธูปหมดดอกนะครับผม พอธูปหมดดอกแล้วผมก็จะเอา อาหารที่บูชาน้องแมวเนี่ย ไปข้างนอกนะครับผมเพื่อจะให้ สรรพสัตว์ข้างนอกได้รับประทานต่อนะครับผม เราก็คิดในใจว่าขอโชคขอลาภนะครับวันนี้ก็ ขอให้ลูกกอก มหารวยมหารวยเอ้ยมื้อนี้ให้โชคให้ลาภพอเด้อเรียกทรัพย์เรียกลูกค้า ให้มาซื้อสินค้าพอหลายๆเด้อมื้อนี้จัก5 ขวด10 ขวดเด้อลูกเด้อ มหารวยเอ้ยให้พอขายดิบขายดีเด้อมื้อนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูกันต่อไปนะครับตอนนี้ธูปก็หมดดอกแล้วนะครับผม นะครับต่อไปเราก็จะเอา ของเครื่องเส้นนะครับผมที่ถวาย ให้ลูกกอกแมวนั้นเอาไปให้สรรพสัตว์ข้างนอกรับประทานต่อนะครับผมนะครับ ก็จะมีน้ำกับปลาทูนะครับ เอาปลาทูออกไปก่อนแล้วกันนะครับ แมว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 โอ้ลูกน้องรออยู่เลยครับผม แมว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  กินซะลูกเอ้ยกินซะกินซะ ส่วนน้ำเราก็เอาไปเทให้ ใส่ต้นไม้นะครับผม โอ้โหวันนี้ลาบปากของลูกๆผมเลยครับผม โอ้ จัดไปครับ อึบ ครับ โอ้ย คนละตัวก็ยังยากกันอยู่เนาะสวย นะครับ เอากิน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  โอ้ยอย่าหยาดกันเอาเนี่ยเอา ผู้ละตัวผู้ละตัว ครับอีสามสีโอ้ยกินไปกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ ผมขอ ลูกค้ามาซื้อสินค้าสัก5 ขวด10 ขวด ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับยังไงเรามาดูกันตอนเย็นนะครับว่าจะมีลูกค้า มาสั่งของในไลน์กันหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับ ครับผมโอ้โห วันนี้สุดยอดมากเลยนะครับผมอันนี้ออเดอร์ถล่มทลายเลยนะครับผมมีลูกค้าทักผมเข้ามาทางไลน์นะครับผมสั่งสินค้ากันโอ้โหวันนี้นับดูแล้วก็ได้10 ขวดกันเลยนะครับผมอาจจะสงสัยนะครับว่าอาหยีขายออนไลน์นั้นขายสินค้าอะไรนะครับผมนะครับวันนี้มีคนสั่งแบบทุกอย่างที่ผมขายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับผมก็มีนีโอแฮนะครับผมนีโอแฮสำหรับคนที่ผมร่วงผมบางนะครับเซรั่มปลุกผมนีโอแฮนะครับแล้วก็ บริซซี่นะครับผมบริซซี่นี่คือสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานนะครับความดันนะครับผมตัวนี้ชะงักนักแลครับโอ้โห กำลังเป็นสินค้านิยมมากเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานนะครับความดันก็จะลดลงแล้วก็ เบาหวานของเราก็จะลดลงด้วยนะครับแล้วก็แผลที่เกิดจากเบาหวาน ตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับโอ้เป็นสินค้ามาแรงนะครับเป็นสมุนไพรนะครับตัวนี้เป็นสมุนไพรนะครับตัวนี้ก็ขายดีนะครับผมนะครับและที่สำคัญครับ สุดๆครับตัวนี้ครับผม แฮเมโต้นะครับผมแฮเมโต้ครับเป็นวิตามินบำรุงรากผมนะครับผมเป็นวิตามินบำรุงรากผมซึ่งอันนี้ก็มีจัดจำหน่ายนะครับผมซึ่งวันนี้มีคนสั่งวิตามินบำรุงรากผมแฮเมโต้พัท8ขวดเลยนะครับผมก็คือ กล่องหนึ่งจะมี2กล่องหนึ่งจะมี4ขวดนะครับผมนี่ครับกล่องยาวๆอย่างเงี้ยมี4ขวด เขาสั่งคนละ4ก็จะเป็น2กล่องใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีกล่องย่อย1ท่านนะครับผม แล้วก็จะมีนีโอแฮร์1ท่านนะครับผมแล้วก็จะมีวิซซี่1ท่านนะครับผมวันนี้นะครับรวมๆแล้วโอ้โห10ขวดเลยนะครับผมได้ตามที่ขอเลยนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผมลูกกรอกแมวของผมนะครับวันนี้เฮงๆปังๆมากเลยครับวันนี้โอ้โห มิเสียแรงครับ ที่เป็นลูกกอกของอาหยีนะครับลูกกอกมหารวยนะครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะขอเวลาแพ็คสินค้าก่อนนะครับผมแพ็คเสร็จแล้วก็จะได้ไปส่งให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวยังไงมาติดตามกันต่อนะครับมาเริ่มแพ็คสินค้ากันเลยนะครับผม วันนี้ก็ ลูกกรอกแมวผมมันเนี่ยโอ้โหให้โชคเรียกทรัพย์เรียกลูกค้ามาให้ผม ตั้งมากมายเลยนะครับวันนี้ตั้ง 10 ขวดแล้วครับขายได้วันนี้นะครับผมนะครับ โอ้ถ้าใครไม่มีลูกกรอกแมวเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าดวงจะเฮงขนาดนี้จะปังๆขนาดนี้นะครับคนจะมาค้าขายนะครับผมควรจะมีไว้นะครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงอาหยีจะไปส่งสินค้าก่อนนะครับผมนะครับยังไงฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาหยีด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามและกด subscribe ให้อาหยีด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาหยีด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม